ยิ่งศักดิ์food variety รายการดีมีเนื้อหา มีกลเม็ดเด็ดแปลกตา
ต้มน้ำซะก่อนคุณผู้ชม แล้วก็เอากระชอนเนี่ยใส่ลงไป สำหรับเรื่องของหมูใครชอบหมูสันคอก็ได้ <coughs> สันในก็ได้ตามใจแต่สำหรับเราอะเหรอ เราว่าเราไม่อยากกินอะไรมันจนเกินไปนะคุณผู้ชม เราก็เลยขอใช้หมูแบบ สันนอก เป็นชิ้นบางๆแบบนี้คุณผู้ชม จัดการใส่ลงไปในน้ำร้อน เดี๋ยวสักครู่หนึ่งก็จะเป็นแผ่นๆรอให้สุกซะก่อน แน่นอนที่สุดมันต้องงอไปงอมาบ้างนะคุณผู้ชมนะ คิดอะไรมาก กินเยอะไหมเนี่ย คนละแผ่นก็พอมั้งประหยัด <laughs> ที่เหลือกินเอง ต้องแน่ใจนะว่าหมูเนี่ยสุกเราถึงได้ไม่ใช้น้ำเดือดพร่านพอเดือดพล่านเสร็จหมูขาวอุ้ยตายสุกแล้วข้างในยังไม่สุก เป็นเรื่องเราก็เลยต้องใช้ไฟแบบรุมๆอย่างเงี้ยคุณผู้ชม เดี๋ยวสักครู่หนึ่งก็จะเดือดนะคุณผู้ชมนะ ในระหว่างที่เรารอให้หมูเนี่ยสุก เราก็มาทำน้ำปรุงยำก่อนดีไหม เสาวรสของเรา ทำง่ายนะคุณผู้ชม นี่คือเสาวรสเราตักเฉพาะเมล็ดข้างในพร้อมกับเนื้อเปรี้ยวๆนะคุณผู้ชม อุ้ยอันนี้ก็ใช้หลายผลอยู่นะกว่าจะได้แค่นี้ เปรี้ยวมากผสมกับน้ำตาลทราย ความเค็มเราใช้น้ำปลา ไม่น่าเชื่อนะใช้แทนมะนาวได้ดีดีดับกลิ่น คาวก็กระเทียมสับและพริกขี้หนู แต่เนื่องจากว่าเสาวรสมันเปรี้ยวแบบ เจื้อยๆนะคุณผู้ชมนะแต่เปรี้ยวจริงเราก็ทำให้เกิดความคุ้นเคยก็น้ำมะนาวสด อืม กระเทียมกรีบใส่กระเทียมสับยังไม่พอนะมีกระเทียมกรีบไปอีกหน่อยนึง เสร็จแล้วน้ำปรุงของเราเรียบร้อย อ่ะหมูก็สุกแล้วนะ มาดูสิคุณผู้ชม ปิดไฟซะ ย้ายมาใส่จานซะก่อนเพราะว่าจะได้สะเด็ดน้ำออกไปสักรอบหนึ่ง แล้วหมูก็จะชิ้นสวยๆนุ่มๆเพราะถ้าต้มนานกว่านี้นะคุณผู้ชมหมูมันจะแข็งกระด้าง วิธีการหั่นหมูก็สำคัญเล็กๆนะ ต้องรู้วิธี พูดไปงั้นแหละถึงเวลาก็หลับหูหลับตาหั่นนะ อ่ะจัดลงจานให้สวย แผ่นที่หนึ่ง แผ่นที่สอง แผ่นที่สามอ่ะเรียงไป แผ่นที่สี่ แผ่นที่ห้า ซุกไว้ข้างในสักแผ่นสองแผ่นนะคุณผู้ชม ทีนี้เวลารับประทานก็ น้ำเสาวรสของเราที่ปรุงไว้ไง อื้อหือกลิ่นหอมมากคุณผู้ชม นี่ถ้าเป็นเนื้อวัวนะไม่อยากจะพูด ก็ราดไปซะ สีสันชนะเลิศ เขียวแดงส้ม น้ำเสาวรสยังมีอีกไหม เอามาฉ่ำๆ จะแถวปลายชาม ให้ดูมันเยิ้มๆ คนทำก็ยืนน้ำลายสอจะขัดใจตาย คุณผู้ชมนั่งกระปาด น้ำลายที่คางไปดูไปนะ ตายตาย น่ารับประทานมากนะครับ
มามาทำอาหารทานกันในครอบครัวได้ความรู้ทวนทั่วสูตรอาหารไทย เสน่ห์ปลายจวัก ยิ่งศักดิ์เขาจัดไป
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจาก TIFA เปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ สาขาเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า และ ดับเบิลยู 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 ดอท yingsakfood ดอท คอม